สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ 26 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ ตัวเด่นของเราก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 นะคะ 50 51 53 56 58 59 90 91 92 93 95 96 97 98 99 เด้อ อันนี้มันมีเบิ้ลทุกตัวนะคะ 55 66 88 99 นะ 688 579 689 680 659 นะคะ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็ 5885 5665 5995 8998 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ เฮงเฮงปังปังเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ